สวัสดีท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้หรือยังไม่ติดตามกันด้วยนะครับผมนะ ก็ขอให้ติดตามกันด้วยเถอะผมขอร้องแหละ คือผมอะ จะมาทำการรีวิวโอนามิเนาะโอนามิเนี่ยเป็นสายวิ่งที่เมื่อก่อนเด็กปวดเก่งมากเลยนะ เซตเหรียญที่ผมใช้ก็จะเป็นตระกูลวินสโมกเนาะ แดกที่ผมได้ก็องครักษ์นะครับองครักษ์นี่ช่วยดึงธงเร็วนะ เจอมากก็ช่วยสร้างความเสียหาย ส่วนวัยเด็กก็ลดความเสียหายคือแบบ มันมีทั้ง3สายในเหรียญ เซตเหรียญเดียวอะ ถือว่าดีดีดี ก็ตามนี้ต้อง skill หนึ่งนี่ค่อนข้างจะแรงเลยอะ เพราะฉะนั้นผมต้อง เน้นโอ้โหแต่ cooldown นานนาน แท็กที่ผมใช้ก็จะเป็นทางด้านของ เคสเกอร์กับกลุ่มหมวกฟางนะ กลุ่มหมวกฟางนี่จะ ลดความเสียหาย 30% นะครับก็คือ3ลดความเสียหาย critical 30% ส่วน กลุ่มหมวกไม่ใช่ดิเคสเตอร์เนี่ยเพิ่มเลือด นะครับเพิ่มเลือด800มั้ง800แล้วก็ ทำให้แบบค่าตั้งต้นสมบัตินี่เพิ่มขึ้น 30% คือมันจะมีเกรดให้เราอยู่แล้วอ่ะ ผมก็ไป ทำคลิปไม่ใช่ดิ ไปเล่นกันเลยดีกว่าไม่ฟังผมบ่นแล้ว ก็อยู่กับด่านของอะไรวะ <laughs> เฮ้ยฝั่งเรามีตัวน่าไว้ใจแต่ ตัวน่าไว้ใจเรานี่โดนหนวดขาวทีเดียวน่าจะไปแล้วมั้งหนวดขาว2ตัวซะด้วย ผมจะวิ่งเข้าหาสีน้ำเงินเลยอะแต่แชงนี่คงไม่ไหวอะ คืออย่างที่บอกถึงแชงในยุคนี้มันจะไม่ไหวแต่ ถ้ามันเจอตัวสีเขียวอ่อนๆแบบผมเนี่ยมันก็ผมก็ปิวได้นะ คือถ้าแชงอะมันเจอตัวสีเขียวอะผมปิวเลยนะ เจอตัวสีเขียวที่มันอ่อนๆแบบผมอะ คือก็ อ้าวไม่มีแชงก็ไม่ต้องพูดแล้วกัน ตั้งแต่มีเรลี่ ไปสู้กับฟี่มารินฟอร์ดดีกว่า เอาบอร์ด2เลยนี่หว่า ผมจะรีบวิ่งไปกลางแล้วก็รีบหนีนะ เรลี่น่าจะมาแล้วมั้ง มันไงเรลี่เร็วกว่า ตูมโหโคตรแรงอ่ะ โอ้โห
もうこっち来ないで。
ไอ้บ้า skill แม่งดี
魔法使いちゃって呼んでね。
นี่ล้มไปก่อนเลยนายอะ รอไม่น่าสู้นะ แต่ รอตอนนี้มีรูมอ่ะก็ได้
忍法大
ไอ้บ้า นี่ทำไมมันเกรียนจังวะ เล่นจริงๆแล้วมันโคตรเกรียนเลย มา เดี๋ยวอยากเป็นแบบ ในเรื่องไหม
こ
อารมณ์แบบท่าเคาน์เตอร์เลย
ってよ。
เราเลือกเอาความเร็วก็ได้นะท่าเนี้ย ชุบ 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 skill จะมาแล้ว โอ้ยโอ้ยนางแม่
のよ。
ไปเลยพี่น้อง เก็บได้ด้วย
魔法使いって呼んでね。
Cooldown ไวเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามัน cooldown ไม่ได้ช้าเลยนะ
のよ。嘘でしょ。
แล้วทำไมรู้สึกว่ามันยังโหดอยู่เลย
魔法使いちゃって呼んでね。
โอ้ แรงสัตว์
私に任せて。
โหดอะ รู้สึกว่าแม่งโหดดีว่ะ
もちろん忍法はすごい。
悪はこの世にお前らじゃ
俺は
โหดดีอะ
何も面白くねえ。
เฮ้ยมันโหดจังวะ
海賊王になる男だ。
สำหรับผมนะสำหรับผม เป็นตัวที่เล่นได้นะ รู้สึกว่าดีกว่าโอโรบิด้วย
そうなのよ、あんたは。
รู้สึกดีกว่าโอโรบิอะรู้สึกแบบนั้นอะ damage ก็แรงดูดิ คือถ้าเป็นโอโรบินะตีใครไม่ตายหรอก แต่เนี่ยโอ้ดีกว่าเยอะเลยอะแยกร่างได้ด้วย ถึงยิ่งโอโรบิถ้า นับในเรื่องไม่สน damage นะถ้าไม่สนเรื่อง damage แต่ก็โอโรบิน่าจะดีกว่าแต่ถ้า อยากเน้นเอา damage ไปฆ่าตัวกันธงเนี่ยไอ้นี่น่าจะดีกว่าเยอะเลย โอนามิเนี่ย ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้เนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมเนาะก็บ๊ายบายครับ